อ่า ไปค่ะ
เพิ่งจะได้กินเนี่ยพี่พี่ก็ถ่ายผมเลยนะ
โอ้โห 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 ทั้งวง
ความสุขเหรอ สุขมากไหม มันมันสุขแค่ไหน ความสุขเดียวของวันนี้
แต่สุกแล้วมันจะกินทั้งภูมันไม่ได้
สุขเดียวของวันนี้
น้ำหนัก ยังไง แขน แขนยาวทุกตัวแล้วจ้าต่อไปนี้ พี่แบร์กี่อันแล้วอะ
เพิ่งจะได้กินเนี่ย
ไม่ใช่นะ
พี่ก็ถ่ายผมเลยนะเมื่อกี้
แหม
มา ได้เลย ทำอะไร ทำอะไร อยู่ไหน ไปแล้วนั่นไม่มีแล้ว โอ้นั่นไงนั่นไงไปนู่น
เป็นไรอ่ะ ร้องไห้ทำไม
เศร้าเหรอ เล่นไม่ดีเหรอ เล่นไม่ดีเหรอ
ร้องไห้ทำไมอ่ะ
อยากกลับบ้าน